สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมกว่าสิมาพอกันได้ สำหรับคลิปนี้มาตามกันต่อเลยนะคะเนาะฮานอยมัดรวมท่านผู้ชมเมื่อเช้านี้แอดมินหนูน้อยค่าลงคลิปลาวพัฒนาอยู่ เอาท่านผู้ชมท่านใดที่บ่อยากรอฮานอยมัดรวมนะคะเนาะอยากได้แต่เช้ากะ เข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเพราะว่าฮานอยมัดรวมแอดมินหนูน้อย เฮ็ดลงให้ในกลุ่มแต่เช้าแล้วท่านผู้ชม ท่านใดที่จะนำไปแทงหวยหุ้นนะคะเนาะ อ่าเมื่อคืนนี้บ่ได้อัดคลิปไว้ท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เลยลงสายแล้วก็มีหลายเลข หลายเบอร์นำท่านผู้ชมเอาคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อผู้ใดบ่ทันเข้ากลุ่มสนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ทัก ไอ ดี ไลน์เด้อค่ะเด้อ ไอ ดี ไลน์ แอดมินหนูน้อยนะคะ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า ทักเข้ามาแล้วบวกเพิ่มเพื่อนนะคะแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ บ่ทันเข้ากลุ่มเข้าห้องเข้าได้เลยเด้อค่ะเด้อทักแอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาท่านผู้ชมเอาสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวมเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม ป้าท่านผู้ชมเมื่อวานนี้อ่อนซ่อนเด้ผู้ใดใดแน่ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ไหม อย่าว่าเด้อเมื่อวานนี้มาครบทั้งสามสี่รอบ สี่รอบสุดปัดเลยท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ อย่าว่าเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้สิหลุด เมื่อวานนี้เขาคักเขาแน่เด้อท่านผู้ชมผู้ใดโชคหมานแน่ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ เด่นหกกับเจ็ดวิ่งเจ็ดรูดเจ็ดแอดมินหนูหน่อยว่าเมื่อวานนี้มันเด่นเจ็ดมากๆเลยท่านผู้ชมเด่นสุดๆก็คือเจ็ด เด่นคักคักท่านผู้ชม เจ็ดมาอีหลีเจ็ดสุดซอยอีหลีท่านผู้ชม มาโผดมาคักมาแน่ค่ะท่านผู้ชมโผดคักซะเมื่อวานนี้ อย่าว่าเด้อท่านผู้ชมเลขแอดมินหนูน้อยเข้าแบบนี้มือนี้ระมัดระวังเด้อค่ะเด้อระวังแนวทางตัวเลขมันสิหลุดท่านผู้ชม มื้อนี้ท่านผู้ชมมื้อนี้ เมื่อวานนี้เขา เขา จักคูท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เขาสี่ รอบแม่นบ่ เมื่อวานนี้เขาสี่รอบท่านผู้ชมสี่รอบจักคู กาชาดห้าเก้าหนึ่งกาชาดเก้าหนึ่งท่านผู้ชมเก้าหนึ่งตรงๆนะคะเก้าหนึ่งตรงๆ รอบพิเศษ บนล่างหามท่านผู้ชม รอบพิเศษบนล่าง เลขอ่าข้างบนมาหามเจ็ดหนึ่งเจ็ด อ่าเจ็ดหนึ่งตัวกลับท่านผู้ชมจอแตก อ่าข้างล่าง ศูนย์เจ็ดเจาะแตกท่านผู้ชมชุดวัดใจนำแต่ว่าตัวกลับหมดเด้อค่ะเด้อตัวกลับหมด ปกติหนึ่งหกเจาะแตก ปกติหนึ่งหกเจาะแตกตัวกลับ อ่า วี ไอ พี หกเจ็ดท่านผู้ชม วี ไอ พี หกเจ็ดตัวตรง ข้างล่างข้างบนแปดเจ็ด แปดเจ็ด เจ็ดแปด ปัดท่านผู้ชมเมื่อวานนี้มีผู้ใดใดทั้งสามสี่รอบบ่ท่านผู้ชมก็คือเขาคักเขาแน่แท้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคู่ไหมท่านผู้ชม จอแตกไปสามคู่ โพดพ่อท่านผู้ชมห้าน้อยก็ได้แต่แม่นโพดแม่นโพคันเขาก็ได้เมื่อนี้พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังเด้อค่ะเด้อย้ำเตือนท่านผู้ชม สามตัวบ่แตก ระวังแนวทางตัวเลขหลุดเด้อค่ะเด้อ กะถามมาฟังแอดมินหนูน้อยเว้าในคลิปเนาะค่ะเนาะ ฟังให้จบคลิปเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ฟังให้จบคลิปแนวทางตัวเลขมื้อนี้เป็นตาไปบ่เป็นตาลงทุนบ่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าแอดมินหนูน้อยบ่รู้เด้อค่ะเด้อว่าเลขสิออกตัวใด รอบใดแอดมินหนูน้อยคำนวณตามสูตรท่านผู้ชมคำนวณตามสูตรมันไปตรงเลขกับอ่าเขาหมุนเนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อก่อนจะตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุนนะคะแอดมินหนูน้อยว่างให้เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อ วางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ มักค่อยจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมมาเบิ่งทางเลขกันเลยเนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขเด่นจับวินนะคะเมื่อนี้เลขเด่นแอดมินหนูน้อยบ่เด่นเด้อค่ะเด้อมันไปเด่นเลขติดแทน เด่นหนึ่งสองสาม เจ็ดแปดเก้า บ่มากกันลดท่านผู้ชมมื้อนี้ได้แล้วคือหยุดนะคะเด่นหนึ่งกับสอง เลขเด่นบ่เด่นเด้อค่ะเด้อเลขเด่นไม่เด่นนะคะเด่นหนึ่งกับสองวิ่งสองรูดสอง อ่าถ้าเลขเข่าให้หยุดท่านผู้ชมมื้อนี้ เมื่อวานนี้เข่าคักมื้อนี้เสียวเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เสียวท่านผู้ชม สิบห้าคู่วินนะคะก็จะมีหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองสาม สองเจ็ด สองแปด สองเก้าระวังเขาเอาคืนท่านผู้ชม สามเจ็ด สามแปด สามเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้าและแปดเก้านะคะ มื้อนี้เลขเด่นบ่เด่นคือจังอ่าแปดมื้อนั้นเนาะค่ะเนาะแปดมื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดไหมท่านผู้ชม อ่ามื้อนั้นแปดเด่นคักคักแอดมินว่า แปดนี่เผลอๆไปฮอด อ่าไปฮอดลาวพัฒนา ไปฮอดอีหลีท่านผู้ชมแปดศูนย์ ปะโธ่ มื้อนี้เลขเด่นบ่เด่นเด้อค่ะเด้อจำเป็นต้องดึงออกมานะคะตามสูตรจำเป็นต้องดึงออกมาเด่นหนึ่งกับสองวิ่งสองรูดสองถ้าบ่มักกะผ่านเด้อค่ะเด้อมื้อนี้คุณพ่อคุณแม่ถ้าบ่มักกะผ่านหรือว่าจะเอาเลขหรือว่าจะเอาเลขเด่นประจำวันไปรูดแทนท่านผู้ชมมื้อนี้เด่นประจำวันมาชนกับในสูตร ตาราง ก็คือ สามเด้อค่ะเด้อสาม สามกับเก้า สามกับเก้าถ้าให้เลือกรูด ถ้าบ่มัก สองท่านผู้ชมถ้าบ่มักสองที่แอดมินหน่อยเจาะให้จำเป็นต้องดึงออกมาแม่นบ่เพราะว่ามันเด่น อ่ะมันเด่นตามสูตร มันบ่เด่นชนกับประจำวันเลยบัดที่นี้ถ้า อ่า ถ้าบ่เอาสองให้เอาสามไปรูดแทนเด้อค่ะเด้อสามมาแห้งกว่าเก่าเด้ท่านผู้ชมมื้อนี้มื้อนี้สามมาแห้งกว่าเก่า หรือว่าจะมาทั้งสองตัวก็เป็นไปได้ อ่า รูดสามก็ได้ท่านผู้ชมอย่างเช่นสามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ด สามแปด สามเก้านี่หรือว่าจะเอาแค่ในตารางนี่ก็ได้ บัดที่นี้มาเบิ่งหกคู่เด่นเน้นเจาะ หกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะ สองเจ็ดอันนี้แอดมินหน่อยเจาะให้ตามสูตรเด้อค่ะเด้อเจาะให้ตามสูตรท่านผู้ชม สองเจ็ด สองแปด สองเก้า บ่แน่เลขเด่นแอดมินหน่อยมันบ่ชนกันกับประจำวันก็แม่นอยู่แต่ว่ามันมาเด้ท่านผู้ชม หนึ่งกับสองนี่ แทบจะไม่หลุดนะคะ แล้วก็สามเจ็ด สามแปด หนึ่งแปดนะคะแอดมินหน่อยบ่เจาะให้สามเก้าเป็นหยังเพราะว่า เก้าบ่เด่น สองคู่วัดใจนั่นท่านผู้ชมเกือบมันลืม สองคู่วัดใจก็คือสองเจ็ดนะคะเจาะให้เลยสองเจ็ด สองแปด ถึงหนึ่งกับสองบ่เด่นแต่ว่าแอดมินหน่อยก็มั่นใจว่าหนึ่งกับสองนี่ก็ต้องมา เมื่อวานนี้หนึ่งมาหลายแล้วก็เลยบ่เจาะหนึ่งมื้อนี้เน้นไปที่สองวิ่งสองรูดสองได้แล้วคือหยุดนะคะ เมื่อวานนี้เขาคักเขาแน่มื้อนี้ระมัดระวังนำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อเด่นหนึ่งกับสองวิ่งสองรูดสองไม่ชอบสองวิ่งสามรูดสามนะคะหกคู่เด่นเน้นเจาะหนึ่งแปด สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามเจ็ดและสามแปดนะคะสองคู่วัดใจสองเจ็ดและสองแปด เจาะลาวคือบ่ได้แบบนี้ฮึท่านผู้ชมลาวพัฒนาไหม เป็นหยังคือเจาะบ่ได้จั่งซี้ติท่านผู้ชม เพราะว่าเลขล็อกประจำวันฮานอยมัดรวม กับลาวพัฒนา อ่าแอดมินหนูน้อยใส่ตารางเดียวกัน บัดที่นี่เลขเด่นประจำวัน มันล็อกใส่กับฮานอยแม่นกว่าลาวท่านผู้ชมลาวพัฒนา เลขประจำวัน บางมื้อมันก็บ่มาท่านผู้ชม บางมื้อมันชนมันก็บ่มา มันตัดสินใจบ่ได้ท่านผู้ชม มันบ่คือฮานอยมัดรวมฮานอยมัดรวมนี่แอดมินหนูน้อย มันมันค่อนข้างสิแม่นเด้อท่านผู้ชม ค่อนข้างสิแม่นมาก แต่ว่ามัดรวมเด้อท่านผู้ชม มัดรวมสามรอบ เน้นพิเศษปกติ วี ไอ พี กาชาดพิเศษปกติ วี ไอ พี เน้นพิเศษปกติและ วี ไอ พี หากท่านใดที่อยากจะนำไปแท่งหวยหุ้นกะแท่งได้ท่านผู้ชม ตระกูลฮานอย แล้วก็ตระกูลลาวนะคะ หยิบจับไปเป็นแนวทางได้ไปเปรียบเทียบเบิ่งท่านผู้ชม ว่ามันใส่ได้บ่ถ้ามันใส่ได้ก็เอาไปแท่งท่านผู้ชมไปเป็นแนวทาง เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อสำหรับท้ายคลิปนี้สั่งสบู่กาแฟยาสีฟัน ผู้ใดสิสั่งผู้ใดสนใจอยากจะลองใส่ลองทานเด้อค่ะเด้อกะโทรมาสั่งได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ สั่งสบู่กาแฟยาสีฟัน หากท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์กะ แอด ไอ ดี ไลน์เด้อค่ะเด้อ เอ็น โอ โอ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า ค้นหาแอดมินหนูน้อยด้วย ไอ ดี ไลน์นะคะ เอ็น โอ โอ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า บวกเพิ่มเพื่อนแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ